ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม TER TH นะครับ วันนี้เรามาพบกันในเกม GTA San Andreas เวอร์ชันมือถือนะครับ วันนี้เราจะมาทำงานคนดูแลสวนนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เซิร์ฟออนไลน์นะครับ เป็นเซิร์ฟ roleplay นะครับ roleplay นะครับ เราไปกันเลยนะครับ ไปรดน้ำต้นไม้ รดน้ำต้นดอกไม้ มีคนรดอยู่นะครับเดี๋ยวมันจะไม่เหงานะครับ รดคนเดียวมันก็ดูเงาเงาเนาะ กระโดดข้ามมาเลยขี้เกียจเดินเข้านะครับ รดไปนะครับ let's go หัดเล่นนะครับ หัดเล่น ถ้าใครอยากให้ผมสอนโหลดนะครับ ก็กดไลค์คลิปนี้ถึง 50 ไลค์นะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมจะมาสอนโหลด เราต้องหดให้มัน ถึง 20 ต้นนะครับ ทุกคนต้นต่อไปตรงนี้เนาะ ถึงให้20 ต้นนะ มันจะได้เงิน เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าจะได้กี่บาท ก็คือยังไม่เคยได้ครับ ยังไม่เคยทำครับทำครั้งแรก แต่ก็พอเล่นเป็นครับ แต่ก็พอเล่นเป็น เดี๋ยวคลิปหน้ากะว่าจะไปซื้อรถนะครับ แต่รู้ก่อนนะครับว่าซื้อรถยังไง ซื้อยังไม่เป็นเลยเพิ่งหัดเล่นนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ต้นที่3กำลังหดครับ ต้นที่3เสร็จไปเป็นเรียบร้อยครับ ไปต้นที่4กันเลยนะครับ ต้นที่4ครับ water กำลังรดน้ำนะครับ 70% 100ละบาย ต้นที่5นะครับ ต้นที่5เนี่ยคือกำลังรดอยู่ ตอนนี้มีคนเปิดไมค์นะครับ เราจะดูได้ ด้านข้างครับ ด้านข้างซ้ายมือนะ เราจะดูได้ ALIE สักอย่างนั่นแหละ คือเขาเปิดไมค์อยู่นะครับ แต่ ไม่เห็นตัวเขาเลยจะคุยกับเขาได้ไงไม่รู้ ก็ตอนนี้ผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะ คือฝนตกครับดังโคตรแรงเลย ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ต้นต่อไปตรงไหนตรงนี้ หดไปครับ เอ๊ะทำไมหดน้ำต้องทำหน้ายึกยึกยึกยักวะ ดูดิทุกคนดูหน้าเขาดีๆ ทำหน้ายึกยึกยักยักทำไมต้องทำเลยวะ ผมไม่เข้าใจนะอันนี้ใครบอกใครรู้บอกด้วยนะครับ หน้ายึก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 ยักยักอ่ะเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวผมไปเข้าอย่างนี้ จะได้เห็นหน้า ถ้าใครไปทำร้าย คนอื่นแบบ ไม่ได้รับอนุญาตก็คือ โดนนะครับโดน ออกเซิร์ฟเวอร์นะครับ น้ำอันเล็กนิดเดียวครับทุกคนเล็กมากๆเลย โคตรเล็กเลยแต่คือรดน้ำเป็น20ต้นนะครับไม่หมดอะครับ คิดดู คุณว่ายังไงกับอาชีพนี้ครับ ผมว่ามันก็ โอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่เราต้องมานั่งหดนะครับ นั่งรดน้ำ คือมัน นานอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ สำหรับผม แต่ผมก็รอได้นะครับ กำลังรดต้นที่10นะครับตอนนี้ ราคา500วอลเล็ตอ่ะ400,000K อ๋อ ตรงไหนวะโอ้ ตรงนี้เอง ก็รดต้นที่11อยู่นะครับทุกคน ก็หัดพูดไปนะครับเพิ่งซื้อมาเมื่อวานนี้เอง เป็นยังไงก็บอกด้วยนะครับ พูดดีไหมนะครับ หรือผมต้องปรับแก้ตรงไหนนะครับบอกผมด้วยนะครับ หัดพูดไหมนะครับ ตอนนี้คือเราลดต้นที่11นะครับทุกคน หวังว่าทุกคนจะได้ยินเสียงผมอย่างชัดเจนนะครับ ตอนนี้คือซื้อไมค์มาอย่างดีเลย ลงทุนครับลงทุน ฝากกดติดตามให้ถึง 1,000 ด้วยนะครับ อันนี้เราลดน้ำต้นที่13นะครับ ใช้เวลา5 นาทีครับ ใน13ต้นนี้ ก็ ไม่ได้ใช้ เวลานานมากมายนะครับ ก็พอรอไหวครับ ลิ้นอาจจะพันอาจจะพูดไม่ค่อยโอเคนะครับเพราะว่า หัดพูดนะครับทุกคน วันนี้ไม่ดีวันหน้ามีโอกาสดีนะครับ ต้นที่14หดเสร็จไปที่เรียบร้อย ต้นที่15เป็นเซิร์ฟO of Roleplay นะครับสำหรับใครที่อยากเล่นก็คือ ผมจะสอนโหลดนะครับ แต่ทุกคนต้องมีข้อแลกเปลี่ยนกันนิดนึงนะครับ ก็คือกดไลค์นะครับให้ถึง50ไลค์นะครับทุกคนผมจะสอนโหลด คืออาชีพมันมีเยอะแยะนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลย ต้นนี้เสร็จเดี๋ยวเปิดอาชีพให้ดู ว่ามีกี่อาชีพคือเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวเราดูกันนะครับ ให้เรากดไปที่หนังสือนะครับ กดหนังสือเยอะๆทับนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับ GPS นะครับแล้วก็ มันไม่ได้ครับเพราะว่าผมทำอาชีพอยู่ผมก็ลืม ทำ อาชีพนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ ทำอาชีพ รถคนดูแลสวนให้เสร็จก่อนนะครับ คือสวนมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับทุกคนแต่เขาจ้างคนเป็น10เลยนะ แต่คือเงินดีนะครับ ดูนะทุกคน อ๋อเดี๋ยวผมคนเดียวตอนนี้ผมเดี๋ยวอยู่2คนนะครับ ผมว่าคนเดียวมันก็ไหวนะจริงๆอะ คนเดียวมันก็พอรถไหว แต่ไม่เป็นไรครับ ถ้าคนเดียวไหวแล้วเราจะไม่ได้ทำงานนะครับทุกคน เซิร์ฟเวอร์นี้การันตีผู้เล่นกว่า600คนนะครับ มี FPS ให้ดูด้วย เอาไอ้นี่มันใส่ชุดแปลกๆว่ะ มาเดินป้วนเปี้ยนแถวนี้ อยากซัดหน้าเขาให้เลย หน้ามันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอยู่ตลอดเลยนะครับ อยู่นิ่งๆไม่เป็นนานๆเลย วันที่19ตอนนี้20เดี๋ยวเราจะพาไปถอนเงินกันด้วยนะครับ ได้เงินเยอะนะครับได้เงินเยอะเท่าที่ลองมาคือ ได้เยอะมากๆนะครับ คือประมาณ 200-300นี่แหละครับ ทำมาแล้วรอบหนึ่ง อัดคลิปไปแล้วแต่มัน เสียงมันเบานะครับเพราะว่าผมพูดไกลไมค์มันจะขึ้นแบบนี้นะครับให้เราวิ่งไปด้านบนเนาะคือ ตอนนี้มันเหมือนเห็นจะคนวิ่งทะลุนะครับแต่ผมวิ่งไม่ได้ไม่รู้เป็นไง ไม่รู้เขาโปรหรือยังไงนะครับแต่เห็นคนวิ่งทะลุไป ที่บ้านก็ไม่ได้เก่านะ ปีนี้ ปีนคาบ มาตรงนี้นะครับทุกคน แล้วเราก็กดตรงนี้กด Y ให้เงินละ ก็คือได้ประมาณ350ดอลลาร์นะครับ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็คือ เยอะนะครับเยอะเยอะ เดี๋ยวเราเป็นเลิก ผมได้เลิกเป็นคนดูแลสวนแล้วผมก็จะกดทับ GPS เพื่อดูงานนะครับ ทับ GPS กดตรงนี้ไป นี่นะครับค้นหาอาชีพเสริมค้นหาอาชีพหลัก อาชีพเสริมอาชีพหลักอาชีพกลางใช้ไอเทมนะครับเรียกรถ ตลาดทารถนะครับ ร้านอาหารจุดกู้เงิน จุดกู้ยืมพาหนะ ร้านขายรถ รับประกันพาหนะ เดี๋ยวผมจะไปตรงที่ ค้นหาอาชีพ อาชีพที่หนึ่งตัดไม้ขุดเหมืองเลยครับ ผมจะเอาเป็นตัดไม้ตัดไม้ต้องไปทำไงอ่ะ วิแต่รถโคตรรวยอ่ะ ผมจะไม่ทำนะ ผมกดให้ดูเฉยๆนะครับ เดี๋ยวดูก่อนมันอยู่ไกลไหม โอ้ไกลนะ ผมไม่ทำนะครับ ผมกดให้ดูเฉยๆ แต่ไม่เคยผมเห็นรถสปอร์ตโคตรงามอะครับ เดี๋ยวผมจะไปซื้อนะครับใน part หน้า แล้วเรารอติดตาม part หน้านะครับสำหรับ part นี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับ สำหรับหากชื่นชอบ ยังไงก็ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะครับ ถึง 50 ไลค์นะครับ ผมจะมาสอนโหลดนะครับเซิร์ฟที่ผมเล่นนะครับ ผมจะมาสอนโหลดถึง 50 ไลค์นะ ไปครับ บ๊ายบาย